ดำนาวนไป สวัสดียามเช้า เพิ่งจะไปรับเจ๊ดำมา ลงมา แล้วก็แก่กล้า โอ้ย วานนี่คันแม่นจะไถนะแล้วเอ้ย ไฮ่นี่นะ เฮาบ่ได้ดำซ้ำ <laughs> สิยังแต่ สิยัง โอ้ย ไฮ่นี่ซะบ่ใหญ่แท้พี่น้องจ๋า ไผได้ป้านคันไถนาเด้ หึ เอา ไปโทษเขาเจ้าละบาด ดำอยู่สองเช้าบ่ได้นี่เฒ่าเอ้ย ยังอยู่สองสามเช้าพี่น้อง เหลือแค่นี้แหละ สี่ไฮ่ ห้า ทั้งกระพิงต้นนี้พี่น้องจ๋า <coughs> มาหาจองโตคนงานก่อน ขึ้นตอนบ่ายก่อนพี่น้อง สิจองโตคนงาน สวัสดีเด้อ สวัสดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ทุกผู้ทุกคน FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศ เจ๊ดำมาดำมื้อสุดท้ายพี่น้องจ้า มื้อนี้สิมาแต่คาบเช้าว่าซั่น คาบเที่ยงนางสิเตรียมตัวไปหุบขี้ไค กูบอกว่าอย่าหุบ จะไปหุบขี้ไคว่าซั่น เก็บเครื่องเก็บของว่าซั่น มื้อเช้าเดินทางแต่เช้าว่าซั่น มื้อแลงก็สิหลกกล้าท้องเฒ่าหั้นแหละ หยองแหยงหยองแหยง หลกกล้าสาวาคือเก่าพี่น้อง อันหลกจนแล้วนาเนาะ มันยากสิไปขนลงมาพี่น้องเอ้ย คันสิไปหลกอยู่เถียงนาก็ได้ อยู่นี่ไคแน่ เอารถเข็นไปยู้เอา ยู้เอาผู้เดียวก็ยู้บ่ได้อีกแล้ว ต้องสอง มีแต่หม่องเป่งน้ำพี่น้องเอ้ย มันยู้มาบ่ได้ เออ กูสิมาตกอยู่พี้แหละ อยู่นำเขาอีว่าพี้แหละ จั่งบ่ยาก สิลงดำนาก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปรวมๆ ไปเนาะพี่น้อง ยามเวียกยามงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไป ยังอีกท่งนะ 10 กว่าไฮ่ เออ ตาย ไคแต่อยู่กับหม่องเนาะเฮ้ยเนาะ มันไคแน่ อันนี้ผู้เอารถไถขึ้นน่ะก็จนสิตายพี่น้องเอ้ย รถไถจนปีนย้อน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> รถไถจนปีนย้อน เพิ่นเอาเว้นตั๊ว จั่งว่าไคแน่ <coughs> ทางรถไถก็บ่ทันดำนะพี่น้องเอ้ย ทางพู้น เฮ้ย ผู้ใดนะ พุ้น ลงดำนาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยเขาสิวีขี้ตมใส่ โอ้ย แล้วไฮ่พี่น้องจ้า แล้วเคิ่งเนาะ เพราะว่าเคิ่งนี่ เคิ่งนั่นนะ ดำแต่มื้อวานพี่น้องจ้า แล้วเรียบร้อยเคิ่ง แล้วก็ยังไฮ่ใหญ่ไฮ่หนึ่ง แล้วก็ไฮ่น้อยสามเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสองเช้าสามเช้าเนาะ เพราะว่าคันแม่นมีเจ๊ดำน่ะประมาณสองเช้าพี่น้อง เจ๊ดำก็สิไปแหละ จ้ำแจ่วพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วกับอันได้ต้มไก่ น้ำต้มไก่ออกมาน้อยหนึ่งพี่น้องจ๋า ก็สิกินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ เอ้า ก็สิกินให้เบิ่งว่าซั่น บ่แม่น ก็สิเอิ้นมากินนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> หน้าตาก็ยังบวมคือเก่าพี่น้องเอ้ย คันบ่เซาดำนา บ่เซาบวมดอก โพด มาถ่ายไฮ่ใหญ่ได้พี่น้องมัน ตอนนี้เธอยังบ่ทันปั้นข้าวพี่น้องเอ้ย เขาปั้นกับเจ๊ดำก่อนละ ปั้นกับปลาแดกพี่น้องจ้า น้ำกับแจ่ว น้ำต้มไก่หน่อยหนึ่ง ถ้าแม่นไถแต่วานนี่แล้วแล้ว เฮาก็มาดำเคิ่งนี่ก็แล้วแล้วเนาะดำ โอ้ย ไผก็ยับหม้อจ้อจั่นฮอมแหละพี่น้องเอ้ย แต่ละเจ้าแต่ละจอมก็เนาะ ฮอมเข้าฮอมเข้าแล้วเฮ้ย ดำไปคู่มื้อคู่มื้อก็แล้ว แนวนาบ่ได้ออกบ่เนาะพี่น้องเนาะ อีก 2-3 มื้อคือสิได้พ้อนา พ้อกันอยู่นาท่งนะพี่น้องจ้า กล้านาสาวาก็สิได้หลกแต่มื้อแลงเนาะพี่น้อง มื้ออื่นสิบ่แล้วบ่ สามไฮ่สาวบ่เมียนะ สามไฮ่อันเขียวๆ มีหญ้านี่พี่น้องเอ้ย บ่แล้วก็ดำให้มันแล้ว ทั้งเช้าทั้งแลง โอ้โห เจ๊ดำบอกว่าเจ๊ดำสู้ตาย วันสุดท้ายว่าซั่น <laughs> บ่แม่นวันสุดท้ายของชีวิตเด้อพี่น้อง <laughs> วันสุดท้ายที่สิได้ดำนา
วันสุดท้ายที่ได้ดำนา
เพื่อนางกลับลงมาแต่วังเวียง แต่เวียงจันทน์ แต่หลวงพระบาง กะเฮาก็คือสิแล้วเนาะ นาท่งนะ กับนางกะโบกมือลาในวันนี้โลดแหละค่ะท่านผู้ชม ปีหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ขี้ตม นางบอกว่า ขี้ตมไม่ได้กินกูแล้ว นางจะหอบขี้ไคลไปฝากคนในเมืองแล้ว ป๊าด ทิ้งโทสบายใหญ่แท้บ่ โพดโพแท้ เอฟซีบอกว่า อย่าไปขายแล้วห้องทำแม่งัวนะ เอฟซีบอกว่า ขายโลดตัวเองนะ <laughs> อิ๊ว ไปขายไปได้จะได้ขี่เนาะพี่น้อง ว้าย เออ ใหญ่แฮงสามไฮ่นี่นะ หนึ่ง มันมีไฮ่ใหญ่นะ หนึ่งไฮ่ใหญ่ สอง สาม มีสี่ไฮ่เนาะเฮ้ยเนาะ นาท่งนี้เนาะ ไฮ่ใหญ่นะ มีสี่หล่องพี่น้องจ๋า ไฮ่ใหญ่ๆ นะ ใกล้ไฮ่ก็มีแต่ไฮ่พอดีดำเนาะ เบิ่งเด้ ทางนั้นน่ะเขียวเลยเนาะเฮ้ยเนาะ ตัวเองดำลงมานะ เจ็ดไฮ่น่ะเขียวเบิดเลยได้ แต่คอมเมนต์ใดตอบบ่ท่วงบ่ทันหรือว่าบ่ได้ตอบก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กลางคืนมาผัดคันเข้าในเฮือนน่ะบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย คันเฮาได้นอนนาน่ะโอเคพี่น้อง เฮาได้ตอบคอมเมนต์ก็ได้ โอ้ย ใจสิขาดแล้วพี่น้องเอ้ย อยากตอบคอมเมนต์เอฟซี แต่บางคลิปก็กดใจไปรัวๆ ก็เฮาก็อ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าถือสาหาความ อย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปะกันเด้อ จั่งใดก็ได้ ก็สิลงดำนาต่อบาดนี้กับปะโต ปะโท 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 แล้วไฮ่ใหญ่หนึ่งกับบิ่งใหญ่ๆ พี่น้องจ๋า ขึ้นมาเลย มาเฮ็ดกินเพลเนาะพี่น้องเนาะ กินทั้งเช้าทั้งเพล คลิปร่วมกันพี่น้องจ๋า ฝนกับเท่งมาพี่น้องเอ้ย ยังนาสามไฮ่ นาท่งใต้ มื้อแลงสิลงไปดำแลง เจ๊ดำกะซื้อซี้นฉลอง ฉลองส่งท้ายให้นางเป็น ไปขึ้นสวรรค์ <laughs> เอาขึ้นเมืองสวรรค์เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย <laughs> สิหากระเป๋าให้นางก่อนพี่น้อง กับอัน กับทิป ทิปเดินทางว่าซั่น กับทิป ให้ทิปนางพี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้แมวกูอันนี้ อู้ ฝนพี่น้อง ฝน ฝนคักฝนแน่ ซื้อซี้น 250 ส่งท้ายเจ๊ดำไปเที่ยวหลวงพระบางจ้า ท่านผู้ชมค่ะ ใส่น้ำปลาเอาด้วย อันนี้น้อยหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย เสี้ยน อันนี้เฮาสิขึ้นไปดาดเอา ไปลวนเอา คือเหมือนมืดน้อยหนึ่งเลย มืดโลโทรศัพท์กับพี่น้องเอ้ย ต้องได้เปิดแผ่น ปาดโธ่ แม่ดังไฟเลยแม่ เอาขึ้นไปขั่วพร้อมกันเลย อันดาดตัวนี้ก่อน อย่าดาดเฮิงเฮ้ยตัวนี้ เหี่ยวเหี่ยซะ ซิมแล้วใส่แล้วข้าวขั่วนะ อีเขียวพี่น้องเอ้ย เขียว
หิวนม
สบายดี สบายดีป้าลุง
โอเค เห็นแต่ตา อ่ะ เขียวเอ้ย เขียว
หิวนม
เอิ้นเขาเอิ้นนางนี่ลูก
เออ
ซีมน่ะได้เฮ้ย แล้วก็เอาปนกันเลยกับโตนี้ก็เอาขึ้นไปขั่ว เช้านี้กินข้าวบ่ค่อยอยากอิ่มพี่น้องเอ้ย แนวกินบ่ปลื้ม มื้อนี้ก็เลยจัดละคาบเที่ยง ก็เลยจัดหนักจัดเต็ม กระเป๋าเดินทาง ฉันจะไปกับเจ๊ดำ
กระเป๋าเดินทางเจ้ดำ
<laughs> ให้เจ๊ดำเลือกเอา ให้ยืมพี่น้องเอ้ย นางว่าสิไปซื้อ เอ้ย ซื้อมันหยังเปลืองเงินเปลืองคำว่ะ ก็เลยมาให้ยืม
โตมีลาก โตมีบ่
โอ้ย โตลากมันก็แพง อยากสนุกสบายหลาย
โอ้ย ก็เอาโตอองนี่แหละเนาะ ก็บ่เอา
โอ้ย อย่าไปเอาแต่โตออง นี่ นี่ นี่
โตนี้แหละมันสบายแหม อุ้ย เฮาซื้อแพงเด้ออีแม่ 500 บาทพู้น
โอ้
เฮา พี่น้อง ฟังๆ เฮาซื้อตั้งใจไว้ว่าเฮาสิไปประเทศไทย แต่บ่ทันมีโควิด เหี่ยว นี่นะ ซื้อไว้นะ งามกะด้อ
อันนี้โควิดก็มา
ฮะ
มันเข้า
แล้วแต่เจ๊ดำพี่น้อง เจ๊ดำสิเอาแบบใด
มันเข้าโหมดใหม่
เก่งไปก็มา
งามกะด้อ สิไปจักมื้อ
ล้างในประตูใส่เลย
อันนี้คือทิปเงินเดือนนะนี่นะ แต่เงินเดือนยังไม่เข้า แต่ว่าจะให้ไปก่อน เพราะว่าบ่ฮู้มื้อใดสิลงมา เผื่อลงมากูใช้เงินเดือนกูเบิด <laughs> ตามนั้นพี่น้องจ๋า เอา พร้อมเดินทาง เอามา สิไปเก็บ ขึ้นมาแล้วก็แล่นเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าแม่เพิ่นซอยไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง ขั่วแล้วเนาะ พี่น้อง คือเป็นตาแซ่บแท้นี่ โอ๊ย อื้อหือ พอดีแท็กกับท่านน่ะขึ้นมา เฮาคลุกน้ำปลากับอันแป้งนัวลงพี่น้อง แล้วก็สิลวนเอาเนาะ จ้ำแจ่วพี่น้องจ๋า แซ่บๆ อาหารบ้านนอกบ้านนาเนาะ ฝนก็โปรยเปรยลงมา เท่งลงมา ให้คนดำนาโน่น สบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋า เฮาจ่อยหรือเฮาตุ้ยวะ ฝนก็เท่งมาค่ะท่านผู้ชม หน้าจนเขียวพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อบ่ได้ล้างยามเช้านะ <laughs> เปลืองยาสีฟัน เปลืองสบู่เนาะพี่น้อง ยามนี้บ่เปลืองนะพี่น้องเอ้ย ถ้าอาบน้ำเทื่อเดียว กินข้าวสามเทื่อ ถ้าล้างหน้าเทื่อเดียว จบ <coughs> โอเค ช็อกโกแลตใส่ถ้วย แล้วก็เอาลงมากิน สวัสดีอีกรอบจ้า อันนี้แม่ค้าขายเครื่องดอก บ่ได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา อ่ะ กินลูกกิน อาหารกับเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย เจ้าจ่งไว้นำบ่แม่ เออ จ่งไว้กินมื้ออื่น เชฟเบิ่ง มามา เข้ามา เจ้าบ่กินติแม่ เข้ามา
กิ
นก่อนพ่อได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่าพ่อเพิ่น เพิ่นว่าเฮ็ดกินแล้วกินโลดเด้อเพิ่นว่า อู้ นั่งก็โอ้ย ลุกก็โอ้ย เจ็บเด้ หำ ปาดบักนาวมาดูหำ มาใส่ลวนนี่ ข้าวกะติดมือพี่น้องเอ้ย อันนั้นแหละมันจะบ่ติดมือ
แล้วเอาตัวมันใหญ่หนึ่งข้าว
เอาหนึ่งข้าว
กินข้าวนำกันพี่น้อง
มาจะปีปลาลุงเนาะ
แม่จะเลือกเอากระเป๋าให้
สวัสดีป้าลุง
ใช่แล้ว บอกป้าลุงด้วย
ใช่เหรอ
จำหน้าทุ่งเสียงได้หรือเปล่า
โอ้
ไปเลยเมีย
เออ ผู้สาวก็มา
คือนะ
กินข้าวบ่มีข้าวบ่มีเนาะ
คำเดียวแค้นเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปหน้าเมียเลยแม่
เอากระตุกในน้ำด้วย
บ่ บ่ เอาไปค้างโลด มันกินแล้ว เอาเกลือมากับปิ้งไก่พุ้น
บางครั้งไปเมื่อหน้าแม่
สิเมือแล้ว ของมาให้แม่ลูกเด้อ
ตอนแรกนะ เอา
เออ
กับปิ้งไก่
มา มา มา
ให้มันกินกะเพราแล้วไก่สิกินมันหมด เบิดได้
เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งแมว
สูใส่ที่อ่ะ ลูกสูละ
ใส่
ฉันบ่เลี้ยงให้ได้มาอยู่นำ เอาซับนี่
มา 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 มา
ใส่ให้เนาะ
ที่ซับ เจ้ดำนะ มื้อแลงบ่ได้ไปนอนนำบักอันสุขสวรรค์ดอกพี่น้องเอ้ย
บอกเขาแล้ว
กะเขาก็ใกล้สิได้ออกจากกรรมแล้วล่ะ
แม่เอาออกเลย
เออ
อยู่กรรมบ่คือตะกี้เนาะเนาะ ตะกี้ยังว่ายากตักน้ำตักในเนาะ มันจะเป็นนะลูก น้ำกินน้ำอาบก็มีมาส่งมาเพื่อนน้ำกินกัน
น้ำกินก็มาส่งมาเพื่อน
เกี่ยวเอ้ย
มากินกระตาดโลด มันยาก
หลายกินแล้วไปเก็บอีเลิศมาให้พ่อเด้อ
หกคืนแล้วบ่อีจองน่ะ
หกหมดเลย มันได้วันศุกร์ มื้อนี้ก็วันพฤหัส วันศุกร์ก็มาอยู่ไผ คืนวันเสาร์เนาะดำ เอ้า ได้วันศุกร์
ได้วันศุกร์เนาะ มันมาอยู่คืนวันเสาร์เนาะ
ตามที่ทำ เอาตามละ
ลองเช้า
สี่
เอาน้ำเย็นยังมาวางไหนกินนะครับ เอาถุงยางมาจองเขาไว้ได้ลูกเด้อ ใส่กระตาไว้ให้แมวเฮา อย่ามันหิว
เอาที่เป็นมันสอง
พุ่นปิ้งไก่นี่อยู่ ตัวเย็นๆ บ่มีบ่
บ่มี
มีแต่น้ำแข็ง
ทำแนวกินทำแนวกินแมวอยู่ตาเด้อ
บ่ได้กินหลายมื้อก็พอกินเลยเนาะ
กินดูแล้วก็บ่แซ่บ
จำผิดจะปะอยู่กินเด้อยามเด้อ บ่ได้ยาหมอหา
บ่ มันกินที่มันเป็นหวัด
อย่าไปหากินเย็นเด็ดขาด พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
มา มา ถ้วยเปล่าไว้
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้วยเปล่าไว้แม่ดู
สำบายดี แมงวันสิหามถ้วยไปละหั่น